สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่เกม Five Nights at Freddy's นะครับ ก็อยู่กับรายการ W.t.h xcass Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่เกม Five Nights at Freddy's นะครับ ภาค1นะครับ และนี่ก็อยู่ในที่3แล้วมาเล่นต่อเลยครับ นี่ EP 2นะครับ EP แรกก็อัดคลิปไปแล้วนะครับ ก็เล่นถึงใน2ครับ ไม่รู้นะวันนี้จะไปถึงใน4หรือเปล่าโอเคครับ นี่คือใน3ครับ ต้องตรวจตาให้ดี มีคนโทรมา ขออนุญาตลดเสียงหน่อยเนี่ย เฮ้ยหายหมดแล้วเหมือนกัน จะหายเร็วขึ้นนะครับ อ๋อชิก้าอย่างนั้น เฮ้ยมันฟิดดี้ก็หาย เป็นกรรมนะครับมันหายเร็วขึ้น นี่ครับบอนนี่ยังอยู่ฟิดดี้อยู่ไหน อ๋อฟิดดี้ยังอยู่ ชิก้าหาย ชิก้าหายแล้วครับ เวรกรรม สัตว์เอ้ยมันมาได้ยังไงวะเนี่ยไอชิโกยหัวข้า เฮ้ย แกมาได้ไงวะเนี่ยตกใจหมด เฮ้ยเนี่ยไม้ที่3มันจะเป็นนี้นะครับ หายาก มากๆเลยครับ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ครับชิก้ามาหลอกผมได้เหรอ มันเป็นตัวอะไรที่อย่างที่น่ากลัวจริงๆชิก้าระวังต้องเฝ้าระวังมาเล่นกันต่อเลยครับ ครับเราต้องไปดูกล้องนี้ครับชิก้าเลย เที่ยงคืนเองครับ <coughs> ในที่3แล้วเที่ยงคืนเองครับ ดูกล้องต้องดูผ่านกล้องเท่านั้นนี่คือกล้องวงจรปิดเราต้องดูผ่านกล้องครับ เราชิก้าหายเหมือนกัน หายเลย ชิก้า เสียงมาจากด้านนี้ครับ ฟิดดี้หายไปไหนวะมองไม่ชัดอ้าวชิก้าเวทกลับมาอยู่ใกล้ๆห้องเราแล้ว ต้องเตรียมดูประตูด้านนี้ไหม มอนนี่ยังอยู่ครับ ชิก้าอยู่ที่เดิม ต้องเฝ้าระวังไอชิก้านี่เดี๋ยวมันจะชอบมาด้านนี้ครับดูบอนนี่โอเค ฟิดดี้ก็ยังอยู่ดี ชิก้าชิก้าชิก้า ชิบหายเลย หายเปลี่ยนห้องแล้ว เพิ่งจะตี 2เอง โอ้ยชิก้าห้องเดิม ฟิดดี้อยู่ห้องเดิม เราชิก้าหายครับ ชิก้าเราไม่อยู่ตรงนี้โอเคไม่อยู่ ไอชิก้าแก หายไปไหนวะเนี่ย เหมือนมีใครมาอยู่ห้องเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้แวบๆอยู่ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เนี่ยห้องเมื่อกี้ เหมือนมีใครรื้อของ เนี่ยมัน ตัวแปลกประหลาดอยู่ห้องนี้โอเคชิก้าชิก้าชิก้า โอ้ฟิตดี้อยู่ห้องนี้ครับ เอาฟิตดี้ยังอยู่ฟิตดี้ยังอยู่อีนี่บอนนี่ไม่ใช่เหรอเออบอนนี่บอนนี่ บอนนี่ยังอยู่ ชิก้าเวรกรรมชิก้าหาย เออตี 4แล้วโอ้ย บอนนี่อยู่ห้องนี้ เฮ้ย ชิก้า บอนนี่เมื่อกี้ครับบอนนี่มันอยู่ห้องเมื่อกี้ครับ ข้างๆเรา แล้ว เอาฟิดดี้อยู่ โอเคโอเคบอนนี่ ยังอยู่เลยครับ แบตเหลือ15%แล้ว สัตว์เอ้ยโอชิก้าชิก้าเวรกรรม ชิก้าอยู่ที่เดิม โอเคครับไปแล้ว ตี 5แล้วครับ ต้องมาวัดกันดูว่าจะผ่านคืนที่ 3ได้ป่ะครับ เย้ยชิก้ามาแล้ว นี่ชิบหายยังไง ชิก้าอยู่ห้องใกล้ๆเรา มา ไอชิก้า หมดแล้วครับ เวรกรรมถูกชิก้าหลอกได้แล้วครับ ไฟแบตเตอรี่หมด โหมีเพลงร้องมาให้อีกโอ้ยเวรกรรม เฮ้ย6 โมงพอดีครับ เย้เย้6 โมงพอดีอุ้ยกลัวชิก้ามาหลอกครับ night ที่ 4แล้ว จะ night ที่ 5ได้ไหม ไม่เคยเล่นมาถึง night ที่ 4เลยนะครับเนี่ย วันนี้เล่นแค่2 night ก็พอแล้ว ทุกครั้งผมก็จะเล่น ชิก้าหายไปตลอดเลยครับ เฮ้ย ห้องเสียวะเนี่ยหมายแล้วไง เลื่อนช้าๆอีกโทรใหม่ได้ พวกนี้อยู่ดีครับ หาชิโอชิก้าอยู่ห้องนี้ อยู่หน้ามันสิครับ ชิก้าจะถือพับเค้กด้วยนะครับถ้าสังเกตดีๆ โอเคฟิดดี้อยู่ดีโอเคครับ night ประมาณ night ที่ 4ฟิดดี้อาจจะมาหลอกคุณได้ นะครับ ฟิดดี้อาจจะมาหลอกคุณได้โอ้ยชิก้ามาเร็วมากเลยอะ เฮ้ยชิก้าหัวควายนะ อาจจะมีคำหยาบผุดโผล่ไปนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วก็ต้อง cast เกมแบบสมัครใจนี่แหละเอ้ยสัตว์เอ้ย นี่ครับชิก้า โอเคครับแล้วก็อัดไปเรื่อยๆแหละโอเค เฮ้ยชิก้าไอ้เวกา ว้ายชิก้าไอ้สัตว์ อีควย อีเอ้ยชิก้าครับ ตกใจหมดเลยชิก้าโอ้โห มันไม่รู้ดีๆนะเนี่ยโอ้มาดีมาแล้วโอ้โห เนี่ย สัตว์เอ้ย เฮ้ย เวรกรรม นะครับ ก็อีกแป๊บเดียวแล้วก็จะน่าจะปิดคลิปได้แล้วครับโอเคครับก็พอได้แล้วครับ กลัวมากเลย กลัวจริงๆพอกันไปแค่นี้แหละครับเดี๋ยว part หน้าก็จะมาเล่นต่อ night ที่ 4นะครับถ้า night ที่ 5จบก็จะไปเล่นภาค 2ให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็ WTH Share WTH xcass gamemer Channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีด้วยนะครับบ๊ายบาย